โอ้ยนอนหลับ
นะคะ เช้านี้ใส่บาตรกันค่ะ
เอาขึ้นเขาเลยครับ
ทำบุญใส่บาตรกันค่ะ
จะเดินไปบิณฑบาตในบ้านในสักหน่อยๆนะ
สา ธุ
เออ ไม่รู้สถานที่เขา <laughs> เออ
โอ้
เคแล้วไปส่งส้นบ้านนั่นค่อย
กล่องข้าวไง
เนี่ย อ่ะรับพรกันก็ได้เอา
จ้า
กรวดน้ำให้อันนี้หน่อยก็ได้ที่ตา
โอ้กรวดน้ำข้างหลังเลยเค
เออเอา
มาเลยลูกเอาให้ตากับไอ้คู่นั้น
เออเดี๋ยวกรวด เออ กรวดน้ำเอาอันนี้ก่อน
เช้านี้ตื่นใส่บาตรกัน
ให้ภูมิเจ้าที่อะไรต่างๆจะได้ ลูกหลานจะได้ทำมาหาอยู่หากิน เออ
จับต่อ ใส่เลยค่ะ จับต่อมา
ที่เราจับกับพ่อเลย
จับต่อกันเลย
ต่อกันกับอันนั้นก็ได้เออเอา ยะถาวลิวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติสติตังปฏิตังตุมหังคิตเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปรณโสยะถามณิโสติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีนิสันิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
ไปเอา เอา
เคลันไปส่งนะ ไปส่งทุกบ้านแล้วจังค่อย
เออส่งสู่บ้านเดี๋ยวกับอาจารย์ก็สิคอยเดินมาเรื่อยๆก็บ่ฮู้สถานที่เขาแบบใดนะ
เอาหน่อย เอาหน่อยครับ บ้านเลยครับ
ทุกคนทักทายสวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ค่ะ อยู่ที่ นอนนาคาเฟ่ทุกคนเช้านี้ บรรยากาศยามเช้านะคะ ตอนนี้6 โมงเนาะ นี่ตอนนี้กับพระอาทิตย์กำลังขึ้นทุกคนเนาะ นี่กำลังขึ้น โอ้บรรยากาศดีแฮงทุกคน มื้อนี้บรรยากาศดีดี บ่หนาวบ่ร้อน แต่ว่ามีลมเย็นตลอดเวลานะคะ นี่แหละ เมื่อกี้เราก็ได้ใส่บาตรทำบุญกันเนาะ ก็ถือเป็นความเมตตาของหลวงพ่อทุกคนเนาะของหลวงตานะคะ เมื่อคืนนี้กับเพื่อนก็ได้ นิมนต์มาเนาะ นิมนต์มา เพิ่นมาแต่พุ้นหลายทุกคน พิษณุโลกเนาะ พิษณุโลก มาทำธุระอยู่แถวนี้นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มาปักกลดทุกคนอยู่ที่นอนนาคาเฟ่เนาะ อยู่ที่บ้านฮักศรีวิไลเฮา อยู่แถวต้นพุ้นแหละ แถวต้นขามพุ้นแหละ เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปปักกลดอยู่พุ้นเนาะ เพิ่นนิมนต์ปักกลดอยู่ทางนั้นพุ้นทุกคน ตื่นเช้ามาเฮาก็เลยมีโอกาสได้มาใส่บาตรทำบุญกันนะ ถือว่าเป็นบุญหลายทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องปาก็บ่ได้มีโอกาสได้ไปวัดเลยทุกคน แล้วก็ตาตากับยายเนาะ ก็บ่มีโอกาสได้ไปวัดทุกคน ก็ถือว่าเป็นบุญที่หลวงพ่อเนาะให้ความเมตตาหลายทุกคน นี่แหละ ก็เลยตื่นเช้ามาก็ได้ทำบุญตักบาตรข้าวเหนียวทุกคนเนาะ เพราะว่าแนวอยู่แนวกินบ่ทัน นี่แหละ ก็เลยศิษย์พี่นะคะ ก็เลยพาหลวงพ่อเป็นคนขับรถนะคะ ไปแต่ละหมู่บ้านเนาะ ไปบิณฑบาตทุกคน ไปบิณฑบาตแต่ละหมู่บ้านนะ เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นบ่ฮู้พื้นที่ทุกคน ก็เลยให้ศิษย์พี่พาไปนะคะ นี่แหละ ก็แถวบ้านเกิง บ้านหยังนี่แหละทุกคน บ้านโนนตูมประมาณนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ก็ศิษย์พี่ไปนอนทางนั้นพุ้นนะคะ ไปนอนอยู่รถทางพุ้นน่ะ กางเต็นท์นอนนะคะ เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์ศิษย์พี่กันเนาะ เดี๋ยวรอศิษย์พี่มาแต่พาหลวงตาไปบิณฑบาตก่อนนะคะ <laughs> เอา นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็เฮาก็มาฮอดนะทุกคนนะ ฮอดแต่เมื่อคืนนี่แหละ เมื่อคืนนี้ ฮอดแต่เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะ เพราะว่ามามันก็มืดแล้วเนาะ ก็เลยตื่นเช้ามา ตื่นเช้ามาค่อยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเอานะคะ นี่แหละ ถือว่ามาครั้งนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างหลายๆ อย่างทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เช้านี้นะคะ นี่เมื่อคืนนี้น้องปาดนอนพู้นทุกคน นอนพู้นนะ อาจจะสีฮกๆ แน่ อาจสีฮกๆ แน่นะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ นี่ อุปกรณ์การไลฟ์สดอีหยังก็เฮาก็มาไลฟ์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ทุกคนบรรยากาศนะ เพราะว่าเทพื้นตรงนู้นทุกคนเนาะ ก็เลยเอาอุปกรณ์ไลฟ์สดมาไว้ทางเทิงนะคะ นี่มีครบสุดเลยเนาะ เมื่อคืนก็น้องธิดาตีกลองได้เป็นมือกลอง เมื่อคืนนี้เป็นอาจารย์มือกลอง เบิ่งตีมันแฮงทุกคน <laughs> อ๋อ นี่นะคะ นี่เทพื้นเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นมุ้งของน้องมังกรนะคะ โอ้ ดูนะ เทพื้นมาแล้ว สะดวกสบายบาดนี่ นี่ ปูดอกไม้พร้อมทุกคน อันนี้จะเป็นเต็นท์น้องธิดานะคะ ป๊าด ชิลแฮงเมื่อคืนเพิ่นมานอนอยู่พี้บ่ได้ น้องปาดนอนคนเดียวทุกคน ทุกคนนะ น้องปาดนอนคนเดียวนะ ส่วนศิษย์พี่ก็นอนอยู่ต้นมะขามอยู่ตรงนู้นเนาะ ส่วนธิดากับมังกรก็นอนตรงนี้ ดีมาก ดีดีดี เอานะคะ เช้านี้กันค่ะ อยู่ที่ครัวหลังบ้านนะคะ นี่ครัวหลังบ้าน เดี๋ยวมาถามธิดากันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างคืนนี้ เป็นไงธิดา นอนหลับฝันดีไหม
ค่ะ ไม่ฝันค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> นอนหลับฝันดีไหม
ไม่ฝันค่ะ
ไม่ฝันเลย ว้าย นอนหลับแฮง นอนหลับเจ็บ หลับเจ็บนอนแซ่บ <laughs> เนี่ย เช้านี้นะคะ เราจะทำอาหารกันนะคะ นี่ เพื่อถวายให้หลวงพ่อนะคะ นี่นะ บรรยากาศนะคะ ยามเช้า คนนะ อายหม้อนึ่ง ฮ้อนตวดๆ ทุกคน นี่ ชงนมให้น้องควายน้อยนะคะ คนนะ กำลังต้มเลย นี่น่าจะเป็นปิ้งส้มแหนมนะคะ ปิ้งส้มแหนม ห่อใบตองทุกคน หอมๆ เลยแบบนี้ นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ โอ้ บรรยากาศดีทุกคน ตื่นเช้ามา บรรยากาศดีแฮง ทางพุ้นกะตะเว็นกำลังขึ้นทุกคนเนาะ นี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เช้าวันใหม่ของการไปโรงเรียนของมังกร <laughs> เอานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอศิษย์พี่มา เดี๋ยวมาถามอันสถานการณ์กันนะคะ <laughs> นอนอยู่หลังรถทุกคน ว่าแต่รถเพิ่นนะ นั่นนะ สีดำๆ พุ่นนะ <laughs> สีดำๆ พุ่นนะทุกคน นี่รถศิษย์พี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ ผมชงนมให้น้องควายน้อยนะคะ ทำความสะอาดนะคะ เอานะคะ เมนูที่เราจะไปจังหันให้หลวงพ่อนะคะ นี่ ขยอนทุกคน เพิ่นยังมีเวลาเฮ็ดในอยู่ในกินอยู่เนาะ เพิ่นว่าบ่ฟ้าวปานใดเพิ่นว่า นี่นะคะ อันนี้จะเป็นคั่วไข่นะคะ นี่คั่วไข่ อันนี้น่าจะเป็นไข่ปลานะคะ ไข่ปลาคั่วใส่ผักชีทุกคนเนาะ ผักชีลาว นี่เมนูแรกนะคะ เมนูที่สองทุกคน นี่น่าจะแกงนะคะ แกงป่าทุกคน แกงป่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นอบนะคะ อบปลาส่วนหนึ่งทุกคน นี่แหละ ปลานาง ปลา นี่ปลา แม่นบ่ ปลานางบ่ ปลาหยัง นี่ หรือว่าปลาอีหยัง นี่ทุกคน นี่แหละ เมนูมื้อนี้นะ อันนี้ก็บ่แกงกะอบทุกคน อันนี้น่าจะอบส่วนหนึ่งนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตำแตงทุกคนเนาะ ตำแตง นี่แหละเมนูของเฮาวันนี้นะคะ ที่เฮาจะเอาไปจังหันมื้อเช้าทุกคน นี่แหละ มีตำแตงพร้อมนะคะ อันนั้นเป็นปลาขะยอนทุกคน ปลาขะยอนนะ บ่แม่นปลานางนะ ปลาขะยอน <laughs> เอานี่แหละค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ที่เราจะมาจังหันกัน อันนี้ศิษย์พี่นะคะ เดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกศิษย์พี่กัน เป็นไงคะศิษย์พี่
ว่า
นอนหลับฝันดีไหม
ไม่ฝันเลย
ไม่ฝันเลย
อากาศมันคูน
เอ้าบ่ ไม่ฝันเลยเหรอเนี่ย
ไม่
โอ้ ดีจริง
ไม่มีฟงมีฝันอะไรเลย
เหมือนกันเลย
เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของเรา ไม่มีใคร ไม่มีอะไรกล้าเข้ามา
นี่คือดีจริงๆ เลยศิษย์พี่
อ้าว เราอยู่ในเขตของเราเนาะ ไม่มีอะไรกล้าเข้ามาหรอก
เมื่อคืนคือบอกว่าจังซี่นะ เมื่อคืน
ว่าสิหลับ แต่ว่ามันเป็นแบบว่า
เหมือนอะไร
มันหลับบ่เป็นตื่น
หลับบ่เป็นตื่น
แม่น มันบ่มีความ มันมีความรู้สึกว่าแบบว่า มันบ่คือจั่งเฮานอนอย่างนี้นี่ มันคือแบบหลับ แต่ว่าถามว่ากลัวไหม ไม่กลัวนะ แต่ว่ามันนอนหลับไม่สนิท แค่นั้นเอง
อ๋อ หลับบ่สนิท อาจจะบ่ลืมสถานที่
แม่น
นอนในรถ
อันนี้นอนในรถให้มัน
นั่นน่ะร้านเขียว
ขามันบ่สุดบาดนี้ เปิดกระบะออก เปิดฝาท้ายออก ว้าย ดึงขากูซะเนาะ
<laughs>
แกเต็นท์ตกซะเนาะ แกเต็นท์ตกรถซะเนาะ
แกเต็นท์ตก อันนี้ก็คือบ่ย้านนี่นะ เออ ยังความคิดขนาดนี้นะ เออ คิดซื่อๆ อันนั้นค่ะ พวกนี้เต็นท์เพิ่นก็ได้ สีเขียว <laughs> อยู่หลังกระบะ อันนี้แหละค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาจังหันกันทุกคน นี่แหละเมนูก็ได้ นี่เมนูนะคะ พากันเตรียมคนละไม้คนละมือทุกคน ให้มันแล้วไวนะคะ เดี๋ยวจะไปจังหันกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แหละบรรยากาศยามเช้าทุกคนอยู่ที่นอนนานะคะ เช้านี้บรรยากาศดีมากเลยทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศดีแฮง